สวัสดีครับ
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 ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องๆเหมือนเช่นเคยทุกๆวันนะครับ วันนี้นะฮะเราจะมากิน
ผัดกะเพราไข่ดาว
นี่วันนี้จัดผัดกะเพราไข่ดาวครับผม
ฝีมือมิสเตอร์เกมเลยนะทุกคน
ถาด ถาดใหญ่ๆครับ กินแบบจุๆมีไข่ดาวด้วยนะครับ มาไม่พูดมากครับผมเดี๋ยวเรากินกันเลย
ท่านท่านใดที่อยากชิมก็มาแวะที่บ้านพี่เกมได้เลยนะครับผม
มาเลยครับ มาตอนนี้เลย หรือว่าจะมาวันไหนก็ได้ครับทำให้กินได้ทุกวันครับคุณผู้ชม
แต่ซื้อของเข้ามาครับ
บอกบอกตำบลได้ไหม
ตำบลขุนฝางครับผม
โอ้โห
อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ครับผม
มาจริงทำไงเนี่ย
<laughs> มาจริงก็ทำให้กินจริงครับ เพราะว่าเราทำกินทุกวัน วันละเมนูนะครับ
พี่เกมนี่
อือหือ
ฝีมือสุดยอด
อืม เป็นไง ไข่ปิดเทปปีอีก
หวานจับเลย
ว่าไป
ฝีมือไม่ได้เกม
อืม
อร่อยครับผมทุกคน
อืม อืม
อืมเปิดร้านเปิดร้าน
แต่อร่อยน้อยกว่าผมอะจริง
จริงเหรอ
อืม
อืมอร่อยน้อยกว่าผมอะ
อืม พี่พี่เกียรติทำอร่อยมาก คนจะติดใจ
โอเค
<laughs> อือหือ อืม
หมูกบข้าว
อือหือ
อืมอันนี้แตงยังไม่ได้ปัด
มาครับคุณผู้ชมครับผมกินข้าวด้วยกันครับ วันนี้ผัดกะเพราหมูไข่ดาวครับ
สุดอร่อยครับผม ฝีมือมิสเตอร์เกมเลยนะครับผม
อืม อืมอืม
อ๋อเพชรแล้ว
เสียงอะไรอ่ะ จอก
คอไข่ดังออกเลย
นอนเหรอ
ไม่รู้เสียงท้องใครไม่รู้
วันนี้มีไข่ดาวครับผม ไข่ดาวแบบสุกไปนิดนึง ต้องเป็นไข่เป็ด ผมจะชอบไข่เป็ดนะ
ทุกคนจะบอกว่านนทอดไข่ไข่ดาวไม่เป็นนะทุกคน
ทอดเป็น เปลือกไข่มันบางมันเก่าอ่ะ
ไม่เกี่ยวหรอกน้อง
มันจริงๆ
ตัวเองไปตอกกับอันนี้ไง
เนี่ยทำอย่างเงี้ยปึ๊กโอ้โหไข่ขาวล้นทั่วลงหมดเลย
โอ้ร้อน บรรยากาศร้อนมากนะครับผมทุกคน
แดดจัดด้วยวันเนี้ย
อืม
อืม โอ้โหหน้าแต่ละคน
อร่อยไหมครับ บอกหน่อย บอกหน่อย ให้ชื่นใจหน่อย
อร่อยมากเลยอ่ะ
อืม
เออไม่เคยกินอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยครับ
อื
เออ
ม เดี๋ยววันหลังจะกิน จะทำผัดกะเพราหมูกรอบให้กินต่อ
อืม
อ๋อแข่งแข่งกับผมใช่ไหมว่าใครจะอร่อยกว่ากัน
อืม ใช่ อ๋อฮะ
เมนูสุดยอด
อืม
กินกับไข่ดาวแบบ ขึ้นสวรรค์
โอ้ขึ้นตะวันเลย
แต่เผ็ดลงนรกเลย
อืม
โอ้แยกกันไหม
มอมนะครับไข่ อืม
อือหือ
อืม
สุดยอด แต่ผมอร่อยกว่า
<laughs> สรุปเอายังไงกันแน่เนี่ย
แค่นี้ก็เปิดร้านได้แล้วขายดีมากเลยถ้ารสชาตินี้
อืม
ผมจะผมขายดีกว่า
โอเค <laughs>
อืม
อุ้ยท้องไข่ร้องอีกอะ
อืม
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 รู้สึกว่าเหงื่อมัน ไหล
อื้อหือ
อืม
แสบดูนี่ ขนาดเหงื่อไหลนั่นเลยนะ
ใช่เหงื่อไหล
อืม
เนาะเหงื่อไหลเนาะ
อืม
มา
เต็มเลยเหรอ
<laughs> เหงื่อไม่ค่อยออกไง แต่มัน ถ้าออกนิดนึงก็คือ ถือว่าเหงื่อแล้วแหละ
เดี๋ยวข้ามไม่ใหญ่ <coughs> น้อยหมดฐานนะวันนี้
โอ้
ไม่หมดเราก็กินกันหลังคลิปไงครับ
กินเยอะๆในตัวเร็ว
โอ้มันจีเผ็ดอะนะ <laughs> พี่เกมใส่พริกอย่างเยอะอะทุกคน
อืม
ใส่หมูเยอะด้วย
หมูหนึ่งกิโลครับ
เนี่ยพี่เกมต้องขายแบบนี้
อืม
<laughs>
ขาดทุนอะ ขโมยไข่
ถ้าเป็นข้าวกล่องก็ได้ประมาณห้ากล่องไหม เนี่ยฐานเนี้ย
ประมาณห้าหกกล่องได้
น่าจะถึง
เพราะมันเยอะเนาะ
อืม
แต่เหมือนกับว่าพี่เกมพิเศษหมูอะ
พิเศษจริงๆ
ถ้าขายนะเขาจะบอกพี่เกมพิเศษหมู
อืมกะเพรา
อืม
หืม กัด
อืมเหงื่อเต็มหน้า
ผมจะบอกว่าผมอิ่มมากเลยทุกคน กินน้ำอย่างเยอะผมเนี่ย
พริกผมว่าไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะเนี่ย กำลังดีเลย <laughs> แต่คนนี้น่าจะเผ็ด
อืม อืมกะเพรา ใครเป็นหวัดกินกะเพรา ให้คัดจมูก
งั้นถ้าเป็นโควิดอ่ะ
คือสมุนไพรต้ม
หายใช่ไหม
อืมโควิดอ่ะ
โอ้ไม่เป็นแล้วครับ
อืม
อื้อหือ
ดูหน้าพี่ดิเหงื่อเต็มเลย ร้อน
นนกินผัดกินกะเพราปะ
กินเยอะก็ร้อนคอ อืม
อือหือ
รู้สึกว่าพี่เกมยังไม่อิ่มนะทุกคนท้องยังโตอยู่
ยังไม่กินข้าวเที่ยงเลย
โอ้โห
อ๋อ แต่จะว่าไปก็อิ่มใช่ไหม
อืม
ผมลืมถ่ายรูปพี่มิกตอนวันเกิดพี่มิกตอนนั้นนะ <laughs> ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้เดี๋ยวโห
มีแต่วิดีโอแล้วก็ มี มีรูปอยู่มีรูปพี่ก้าวอยู่
เค้กเต็มหัว
แทบจะอาบเค้กอะทุกคนจริง เดี๋ยววันเกิดนนท์ผมเอาคืนนะ แต่ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะ
ไม่รู้สิ
เพราะว่าคน เยอะอยู่อะทุกคน
ตอนแรกพี่บอลกะจะถ่าย
เพื่อนเพื่อนมาเยอะจริง ก็เลยไม่ได้ถ่ายเพราะว่าเดี๋ยวมันจะวุ่นวายครับ กี่คนนะแต่สิบห้าสิบหกคน
อืม อืม
ก็เถอะ
จะหมดแล้วเนี่ยนิดเดียวเนี่ย พออิ่มแล้ว
อิ่มครับ
พี่เกมเชิญเลยผมอิ่ม
เพราะว่าอันนี้เรามาเป็นคลิปกินข้าวไงเสือ กินข้าวเย็น
อิ่มเดียว
มันเป็นข้าวมัน
พี่เกมกินนี่แก้มตุยๆเลยนะทุกคน
อ้วนอ่ะ
ยอมรับแล้วใช่ไหม
ยอมรับแล้วใช่ไหม
อ้วนก็มีแก้ม
เอ้ยพร้อมกันเลยจับมืออ้าว
<laughs> จับมือจับมือ เฮ้ยเยี่ยม
อืม
<laughs> พูดพร้อมกันด้วย
อืม
พูดพร้อมกันแบบไม่ได้นัดหมาย
อืม โอเคครับวันนี้ก็มากินผัดกะเพราไข่ดาวนะครับอร่อยเนาะฝีมือพี่อ่ะ
อร่อยอ่ะอร่อยมาก
แต่น้อยกว่าผมนิดนึง
เดี๋ยวนะน้องมิกเพราะว่าน้องมิกอร่อยกว่าเนาะ
โอเค
ใช่
อืม
<laughs> อวยตัวเองไงทุกคน
โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมกับน้องๆก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับและพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เลยครับ
เผ็ดพริกเผ็ดพริก
พี่เก็บเอาพริกมาป้อนผม
อีกเม็ดนึงอีกเม็ดนึงอีกเม็ดนึงเสืออีกเม็ดนึง
อืม